สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวัดปะหล่ะวันนี้กูอยู่กันที่วัดปราสาทนครหลวงค่ะ
ใช่แล้วอยุธยาใช่ไหมคะเรามาทำอะไรวันนี้เรามาร่วมพิธี พระพิฆเนศ เทศกาลคเณศจตุรถีก็จะมาบวงสรวงไหว้พระพิฆเนศทำไมต้องมาที่นี่รู้ป่ะ เพราะว่าพระพิฆเนศที่เนี่ยเป็นปางแบบว่าฐานเป็นหัวกะโหลกพูดเห็นว่าที่กูไปไหว้เข้าไปไหว้กันนะ เป็นหัวกะโหลกมันมีปางแบบนี้น้อยมากซึ่งมีที่นี่ดังมาก เราก็เลยมาบวงกันที่วัดนี้ใช่ไหมคะ
รวมทั้งอากัจจุกะเทพเทวาทั้งหลาย
กัดโอ้โหพี่ นี่เป็นต่อ เป็นต่อเคยดูซีรีส์เรื่องเป็นต่อปะ นั่นแหละ เป็นต่อพอใจ
การแสดงที่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ ทรงโปรดพระเมตตาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิเอหิลีลาเสด็จมาทักเกื้อกูล ขอบารมีพระพิฆเนศจงประสิทธิ แด่นักแสดงและผู้ร่วมประกอบพิธีทุกท่าน รวมทั้งบารมีท่านพระเดชพระคุณพระประหลัดพิทักษ์รัตนวันโนท่านเจ้าวาดที่เมตตาให้พวกเราได้มาประกอบพิธีในวันนี้
เมื่อกี้เรากระซิบอะไรคะ เมื่อกี้เรากระซิบอะไรคะ อ่ะกระซิบให้ดูหน่อยค่ะ วิธีการทำยังไงคะทำยังไง อ๋อเอามือปิดหนึ่งครั้งอ่ะ แล้วยังไงต่อคะ แล้วก็กระซิบบอกขออะไรครับเมื่อกี้ ห้ามขอกล่องจุ่มนะ
กระเป๋าเต็มเลย มีกระเป๋าสีม่วงด้วย
อ๋อเอาเงินใส่ให้พี่หนูเส้น คือเรากระซิบบอกพี่หนูมุสกะเสร็จแล้วเราก็เอาเงินใส่กระเป๋า
มาสึกะ
มุสกะ เอาเงินใส่กระเป๋า
มีแว่น
ให้พี่หนูเผื่อพี่หนูต้องใช้เรียกแก๊ปไปหาพระพิฆเนศต้องใช้เงินเพื่อจะได้ไปบอกพระพิฆเนศจะได้พรเร็วๆไง ถ้าเราไม่เส้นทำบุญพรเราอาจจะได้ช้าหน่อยตามคิว พี่หนูใส่แว่นกันแดด
มีหนูตัวนี้ด้วยมาดู
แล้วเมื่อกี้หนูทำอะไรอธิบายฟังหน่อย เมื่อกี้หนูไปไหว้องค์พระพิฆเนศแล้วไงอีก ทำยังไง เอาเงินวางไว้ใช่ป่ะแล้วก็กราบใช่ป่ะ
เขาน้ำด้วยจริงๆด้วย
อ๋อกระดิ่งไงกระดิ่ง
อันนี้
นะ
ไฟด้วย
ข้างในมีพระเก่าเยอะมากเลยคุณ อันนี้น่าจะเป็นรอยพุทธบาทป่ะ จริงๆด้วย รอยพระพุทธบาท รอยใหญ่ซ้อนรอยกลาง แล้วก็ซ้อนรอยเล็ก รอยพระพุทธบาทก็คือรอยเท้าของพระพุทธเจ้าอะ เขาเชื่อกันอย่างนั้นลูก ว่าเป็นรอยของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย จะไปเหยียบที่ไหนก็จะมีรอยพระพุทธบาททิ้งเอาไว้ แล้วพอคนไปเจอเขาก็จะสร้างเป็นอย่างเงี้ย สร้างเป็นรอยเท้าทับ แล้วก็ให้ทุกคนมากราบไหว้ บูชา เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไง ถ้าเสด็จมาตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เขาก็มีความเชื่อกันอย่างนั้นลูก แล้วก็คนก็จะนั่งลงอ่ะนั่งคุณนั่งลงค่ะ นั่งกับพื้นได้เลยแล้วก็กราบไปที่ขอบได้เลยกราบ3 ครั้งเหมือนกราบพระลูก จ้ะ ข้างบนก็ได้ลูก3 ครั้งเลย จ้ะ รอยใหญ่ไหม ใหญ่มาก ใหญ่เนาะ
จะประทานพรให้เราสำเร็จหลักในการขอพรคือขอหนึ่งข้อสำเร็จแล้วกลับมาหาท่านสำเร็จแล้ว
ขึ้นไปนู่นลูก
พยานเราเห็น
หยอดตู้ทำบุญเลยค่ะ
ไป
ทำไมไม่กล้าเข้าไปคะ
ว่าเปิดวาสนาเปิดบารมี
<laughs> ไปค่ะเชิญเลยค่ะ
มหาเศรษฐี
เขาบอกว่าเชิญทำบุญสร้างวัดกับน้าผีค่ะ
เปิดหน้าที่การงาน สาปัญญา
นี่ไงใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
เปิดเรื่องบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เปิดเรื่องบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศ บารมีเทพเทวดาเจ้าทุกองค์
น้าผีมี QR code ด้วยจะพาไปดูอะไรคะ ศิลาดวงจันทร์ใช่ปะ ลองดูดิว่าศิลาที่มันเป็นหินเนี่ยมันจะเหมือนดวงจันทร์ขนาดไหนคะ เนี่ยเข้าไปในเจดีย์แล้วลูก ในวิหารเนี่ยลูก
ต้องถอดรองเท้าไหม
ถอดค่ะแต่ถ้าหนูขี้เกียจถอดหนูก็ดูข้างนอกก็ได้ไหว้ข้างนอกก็ได้ลูกนี่ไง เหมือนดวงจันทร์ไหม มีแสงด้วย เป็นไงคะมาที่นี่ มาทำอะไรมั่งบอกป้าหน่อย
มาดูลามเจ
มาดูลามิ
ม
มาเจิมหน้าผากเรามาร่วมพิธี
อ้าวขอเพลง
คาเนจตุราถีใช่ไหมคะ
บูชาวัด แต่มือเพลง
แล้วนอกจากจะมาไหว้พระพิฆเนศเราก็ขึ้นไปไหว้พระด้านบนด้วยใช่ไหมคะ
ขอเพลงบูชา
แล้วก็ดูพระพิฆเนศที่เป็นปางแบบว่าฐานเป็นหัวกะโหลกใช่ปะ
ขอเพลง บูชาพันท้ายเลยครับ
ไปกระซิบขอพร
ที่เสร็จแล้ว
ฝากพี่หนูใช่ไหม
เดี๋ยวขอ
มากลางคืนเป็นไงบรรยากาศกลางคืน
ยุงเยอะ
ยุงเยอะแล้ววังเวงไหมไม่วังเวงเนาะเปิดไฟสวยงามเนาะใช่ไหม
มีไฟ แล้วก็มีขน
คนเยอะแล้วเมื่อกี้มีอะไรด้วยเขาจุดอะไร จุดพลุดังมาก
แม่ไม่ทันตั้งตัวโยนล่มเฮง
<laughs> แม่ตกใจเหรอแล้วจุดตรงใกล้เรามากเราก็ไม่รู้เขาจุดตรงนี้ใช่ป่ะไม่มีใครกั้นเลย เราได้ดูแบบว่า VIP ดูแถวหน้าเลยอะ
ยุงกัดหน้า
โอเค ไปก่อนค่ะคราวหน้าจะไปวัดอะไรอีกต้องติดตาม
ตามันเปื่อ
ไม่เป็นไรลูกปล่อยให้แห้งที่มือไปเลย
ฮะ
ให้มันติดมือแห้งไปมันเป็นแป้ง
จ้าบ๊ายบาย
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสัตตาสัพเพเทวาพระปัตตาปัจเจยานันยยังพลังอรหันตนันตเตเตนะรักขังพันธามิสัพโส ข้าแต่ อ้าวเอาขนมไปแจกเด้อ นางรำเอาขนมไปตั้งแจกนะ เอาขนมไปตั้ง ปฏิบัติ กาลปฏิบัติ